Good morning วันที่สองนะคะ วันนี้ก็จะแบบหน้าสดเลยจริงจัง แล้วก็ออกมาจากโรงแรมแล้ว ซึ่งเรากำลังจะไปโรงพยาบาลเดอะไพรกันค่ะ วันนี้คือวันดีเดย์แล้วทุกคน เดี๋ยวจะต้องทำเข้าห้องผ่าตัดศัลยกรรมเนี่ย ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงครึ่ง และตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเราจะแปดโมง เฮ้ย ไม่ใช่ กำลังจะเก้ากำลังจะเก้าโมง เออ ตอนเช้าก็คือคึกคักมาก อากาศกำลังดีนะคะ ไปค่ะ เราเดินทางไปโรงพยาบาลกัน ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ปึ้งปึ้งรอไปก่อนอ๋อตื่นเต้น วันที่สองถ่ายอะไรไม่ได้วันที่สองวันที่สามโอ้ที่หน่อยโอเค โอเคไหม
อันนี้อันนี้ทำเหมือนกันนะบวม
อ่ะทำให้ใหญ่
<laughs> บวม บวมบวมอยู่
อ๋อ
ในช่วงมันบวมอยู่อืม
วันที่สามทุกคนอยากออกไปเดินเล่น ก็เลยกะจะไปเดินเล่นอีกนะโอ้แต่ว่าฝนมันปล่อยอ่ะฝนมันตกเราไปไม่ได้ละอ้าวจบเลย จบข่าวเลยฝนตกไม่มีลมด้วยตอนนี้ โอเค อุตส่าห์จะออกไปข้างนอกซะหน่อย จบข่าวค่ะ เดี๋ยวคิดก่อนว่าเอาไงดี สุดท้ายฉันก็ลงมาเซเว่นจ้าเพราะว่าฉันหิว ถึงจะกินไม่ได้ ฉันก็จะกินฉันหิวไปเซเว่นอ่ะเธอสรุปวันนี้เราออกมาเดินเล่นกันว้าวอ่ะไปข้ามถนนข้ามถนน ไม่รู้ว่าไปไหนแต่ว่าเดินไปเรื่อยๆก่อน จะบอกว่า ไม่มีใครสนใจเราเลย ถึงเราจะพัดภาพมาขนาดไหน ก็ไม่มีใครสนใจเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นทุกคนมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่มีใครสนใจเราหรอก <laughs> ไปเดินเล่นกันค่ะ